สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในเสาร์มื้อวันที่ 25 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะวันนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสกลมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากคุณแม่โคราชนะคะ คุณแม่ได้ติดตามตัวเลขของอ่าแม่เก้านะคะ กับพ่อแสนคำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณากันนะคะ เพราะว่าคุณแม่เห็นว่าตัวเลขทั้งสองแนวทางเนี่ยนะคะ เข้ามาแล้วสามงวดนะคะบ่แม่นว่าคุณแม่ไปไปอันดูมาว่าเขาสามงวดเด้พี่น้อง คุณแม่เราจดตัวเลขของทั้งสองอาจารย์เนี่ยมาไว้จดมาไว้อยู่บ้านนี่ล่ะแล้วก็เบิ่งแต่ละงวดเนี่ยพอตัวเลขประกาศผลปุ๊บคุณแม่ก็มาเช็คเบิ่งสองเจ้านี่เขาดีนะคะ เขามาแล้วสามงวดบัดนี้คุณแม่เราก็เลย อยากให้ FC บ้านเฮาได้เบิ่งกันพร้อมนะคะ มาพิจารณาไปนำกันว่าตัวเลขของแม่เก้ากับพ่อแสนคำนะคะติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ แนวทางตัวเลขจากคุณแม่โคราชพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่
สวัสดีลูก
จ้า วันนี้มาติดตามตัวเลขเหมือนเดิม อาจจะช้าหน่อยเนาะแม่เนาะวันนี้ค่ำหน่อยไปหน่อยนึง วันนี้คุณแม่มีของใครมาฝากคะ
ก็มีของแม่เก้าก่อนลูกแม่เก้ากับพ่อแสนคำ
อ๋อ แม่เก้า
จ้ะเลขคำนวณ
จ้าแม่
แต่มันก็แม่นของเขามาสองสามงวดอะนะ
ค่ะ
แต่แม่ไม่ได้เอาให้แอด
คือคือแม่เก้ากับพ่อแสนคำนี้คุณแม่คุณแม่จดมา แต่ว่าไม่ได้ให้หนูอ่าสองงวดสามงวดแล้วใช่ไหม
ไม่ให้ ใช่ไม่ให้ เพราะว่ามันก็เยอะแล้วถ้าติดตามพวกนี้เนี่ย
อืม
มันก็จะเยอะไอ้พวกของเราที่เราเคยเอาก่อน ก็เลยไม่ได้ไปติดตาม
ค่ะ
อืมนั่นแหละ แต่ว่าอยากให้ลองดูก่อน ไม่ใช่ว่าหลายตัวคือว่าต้องไปคัดดูเองด้วยนะ
จ้า
ว่าต้องหาเวลาคัดดูว่ามันหลายก็จริง แต่ว่าเราต้องดูว่ามันเหมือนกันไหมกับอาจารย์ไหนอันไหนอันไหนเนี่ยลูก
ค่ะแม่
อืมต้องใช้ไหวพริบแบบเพื่อนแม่มันทำน่ะ
ค่ะ
อาจารย์ไหนมามันก็เอาหมดมันถึงได้ไปเที่ยวแจกเงินเขาอะ
ค่ะแม่
งวดก่อนนะมันเกือบได้เงินหลายแสนนะนะได้เงินหลายแสนเพิ่ม
อืมค่ะ
เผลอๆมันบอกขอให้แน่ใจก่อนมันจะเอาเงินล้านเลยมันว่าอย่างงี้แม่ว่าเอ้ามันจะเอาอะไรกูจะเอาเลขวิ่งนี่แหละมันว่าอย่างงี้เพราะว่าวิ่งล่างอะไม่ได้ต่อสองต่อสามต่ออะมันบอกไม่ต้องไปซื้อเลขอื่นถ้ามันยากเลยเห็นว่าอย่างงี้
ค่ะ ค่ะ อืม
บอกเขามีเงินน่ะเนาะ
ค่ะ
เขากล้าลงทุนเขาก็ทำได้
จ้า
อ่าอ่าอ่านะทีเนี้ย
จ้า
เลขของแม่เก้า
จ้า
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดค่ะ
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สองค่ะ
แล้วก็เจ็ดศูนย์สองเอ๊ะมันธรรมดามันมีเลขสามสามตัวสองหางสามหางนะ แต่มันคือคัดมาแค่หางเดียว เอ้ยคัดมาแค่สองหางเอง
ไม่ใช่เขามีแค่นั้นเลยแม่
เอาละ ไม่รู้มันจะไม่คัดมานี่แม่สั่งไว้คัด อันละสาม
จ้ะ
อ่าอันนี้สองตัวเก้าศูนย์
จ้ะ
เก้าสอง
ค่ะ
ศูนย์แปด
ค่ะ
ศูนย์สอง
ค่ะ
หนึ่งเก้า
ค่ะ
สองเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็วิ่งล่าง
ค่ะ
ศูนย์กับหนึ่งแต่เอาศูนย์ตัวเก่า
วิ่งล่างศูนย์ศูนย์กับหนึ่ง
เห็นเขาบอกงี้ไหม ศูนย์กับหนึ่งแต่เอาศูนย์ตัวเก่า
แต่เอาศูนย์ เน้นหนักศูนย์นะแม่
ใช่ศูนย์ตัวเก่างวดก่อนก็เลขไอหลัก
ค่ะ
ไอเนี่ยน่ะ มันมาตลอดเลยไอศูนย์เนี่ย คือว่าเลขล่าง
ค่ะ
เลขล่างเขาน่ะ แต่ว่าเลขบนเขาไม่ได้ทำเขาทำเลขล่าง แต่เข้ามาตลอดเลยนะลูก
หมายถึงเลขวิ่งนี้ทำเฉพาะล่างเหรอคะแม่
เออเขาทำเฉพาะล่าง
อ๋อ
เพราะว่าล่างมันได้ได้หลายต่อไง
จ้ะ
นั่นแหละ ทีนี้มันเลขวิ่งเนี่ยเข้าตลอดเลยถ้าคนชอบวิ่งนะ
อืม
นั่นแหละ แต่มันจะมาสองตัวแต่เขาเน้นตัวไหนนะโดยมากจะเข้าตัวนั้นน่ะเหรอลูก
อืม ค่ะแม่
นั่นแหละ ของแม่เก้าเนี่ย เพื่อนแม่มันจะเก็งไอ้นี่ไว้อยู่เก็งเลขตัวนี้อยู่ถ้างวดนี้เข้างวดหน้ามันทุ่มเลยมันบอก
ค่ะ จ้ะ อืม ค่ะแม่
มันเข้ามาตลอดเนี่ยดูงวดก่อนก็มันก็รู้ว่าเป็นศูนย์แต่มันไม่เอา
แม่เก้านี่งวดที่แล้วเข้าตัวไหนนะคะ
ศูนย์สองเจ็ดกับสามศูนย์เลยลูก
อ้าวเข้าบนเข้าล่างเลยศูนย์สองเจ็ดแล้วก็สามศูนย์เลยน้องงวดที่แล้ว
ใช่นั่นแหละ
อ๋อว่าแม่เก้าก็บอกว่าแบบนี้เหรอวิ่งล่างศูนย์แบบนี้เหรอคะแกบอกงวดที่แล้วนี่
ถ้าเขาตัดก็คือ เขาก็บอกว่าล่างเขาทำวิ่งล่างศูนย์ว่างั้น
จ้า
ศูนย์กับสอง
จ้า
แต่ว่าให้เน้นไปที่ศูนย์อย่างเงี้ย
อืม ค่ะแม่
แต่งวดนี้ศูนย์กับหนึ่งแต่ให้เน้นไปที่ศูนย์ถ้าเลขเน้นน่ะ
จ้า อืม
คือจะเข้าของแกเลยเลขวิ่งอ่ะ
จ้า
เออเนี่ยของแม่เก้าน่ะ
จ้า
แต่เพื่อนแม่บอกว่างวดหน้าแหละจะเอาจะเอาถ้างวดนี้เข้า แต่มันก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะแอด
อืม ที่แม่สังเกตดูนี่แม่ก้าวที่แม่ได้มานี่แม่ไม่ได้ปล่อยให้หนูนี่กี่งวดแล้วที่แม่ดูว่าตัวเลขเขาเข้านี่นะคะ
เข้ามาจน ก็สองสามงวด แต่ว่าเก่าก่อนนะมันก็มีอยู่แต่ไม่ได้เอากัน
อืมจ้ะ
เออ ไม่ได้สนใจกันไง
จ้ะ
ก็มันมีหลายเจ้าอะจะจะเอาตัวไหนเจ้าไหนมาก่อนเจ้าไหนดี
จ้ะ
อย่างเงี้ย มันก็มีเข้ามีหลุดอย่างเงี้ย
จ้ะ
แต่อันนี้ที่เน้นๆมาก็มีแต่พวกที่เราว่ามันเข้าแล้วไง
จ้ะแม่
อืม
คือเห็นผลงานแล้ว
แล้วทีนี้ก็ จะเห็นผลงานแล้ว อันนี้ต่อของพ่อคำแสนนี่เนาะ
แม่แม่เก้าไม่ได้วงกลมไม่ได้เน้นตัวไหนให้เหรอคะ
ไม่เห็นมันเขียนมาบอกแม่เลยอะ่ะ
อ๋อ ได้ได้ค่ะแม่
ไม่ได้เน้นมาเลย
จ้ะ
แม่ว่ามันมีเลขเลขสามตัวสามหางมันทำไมมีแค่สองหาง แม่บอกให้มันเอามาสามหาง
จ้ะ
อืม แต่ว่าไอ้วงกลมอย่างเดียวคือศูนย์ล่าง
อ๋อวงกลมล่างศูนย์
ศูนย์ล่างตัวเดียวเลยวิ่งอ่ะ
อืมจ้ะแม่
เออวิ่ง แล้วทีนี้ไอ้เลขของพ่อแสนคำเนี่ย
ค่ะ พ่อแสนคำนะคะ
ก็ใช่งวดก่อนก็ได้สามศูนย์
ค่ะ
สามศูนย์แล้ว แล้วทีนี้งวดนี้เลขก็มีศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสามค่ะ
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์ค่ะ
หกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้าค่ะ
ก็วงไปที่ไอ้เน้นไปที่ศูนย์หนึ่งสาม
จ้ะ
แล้วก็ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดค่ะ
สี่แปด
สี่แปดค่ะ
เน้นไปที่หนึ่งแปด
จ้า
อ่ะมันก็มีแค่นี้แหละของพ่อแสนคำ
จ้า
แต่ทีนี้พวกเลขวิ่งเขาน่ะ ก็มีพวกคำนวณนี่แหละ แต่ว่าเข้ามั่งไม่เข้ามั่งเราก็ไม่เอา
อืมจ้ะแม่
แต่อันนี้มันน่าจับตาดูก็ของแม่ก้าวนี่แหละ
จ้ะ
เลขวิ่งอะเพราะเจ้าบางเจ้าก็เข้ามั่งไม่เข้ามั่งอย่างเงี้ย
โอ้พูดถึงเลขวิ่งเนาะแม่เนาะ
หรือ เออว่าวิ่งบนไปวิ่ง มันไปลงล่าง วิ่งล่างไปขึ้นบนอย่างเงี้ย
อืมจ้ะ
เออ อย่างนี้แหละแม่ก็เลย เพื่อนแม่มันก็เลยไม่เอา แต่มันจับของแม่ก้าวไว้อยู่ จ้องไว้อยู่เจ้าเดียว
จ้ะ
นั่นแหละ
ค่ะแม่
คลิปนี้ก็แค่นี้แหละลูกมีของสองคนนะทีนี้ต่อไปก็ของแม่พิษนั่นแหละ
อ๋อจ้ะจ้ะ อ๋อได้ได้ค่ะคุณแม่
แล้วก็ของพ่อลิน
จ้ะจ้ะ จ้า
จ้าจ้าแค่นี้แหละลูก
จ้ะจ้ะคุณแม่ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ คุณแม่คะจ้าสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะ
จ้าจ้า
เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ
จ้าจ้าโชคดีลูก
จ้าจ้าคุณแม่ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีนะคะ
จ้าสวัสดีลูก
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะในคลิปนี้นะคะสิมีตัวเลข 2 แนวทางค่ะ ซึ่งคุณแม่โคราชนะคะ ได้นำมาให้แอดได้ฝากได้ตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะคะ แต่ก่อนที่คุณแม่เล่าสิ อ่าให้แอดมาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ คุณแม่เราก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะคะสามงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อของแม่เก้าแล้วก็ของพ่อแสนคำนะคะได้มาสามงวดแล้วนะคะ จนคุณแม่เราแน่ใจว่าตัวเลขเพิ่นเขานะคะ ทั้งสามงวดนี่เขามาโดยตลอดนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขของแม่เก้าเขาศูนย์สองเจ็ดแล้วก็สามศูนย์นะคะ ของคุณพ่อแสนคำที่เขาเป็นสามศูนย์เป็นตัวตรงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะคุณแม่ก็เลยได้ตัดสินใจให้แอด อ่าให้พ่อแม่พี่น้องในงวดนี้งวดที่สี่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นงวดแรกของการลงช่องนะคะ แต่ว่าเป็นสามงวดที่คุณแม่ลองเบิ่งมาแล้วเนาะค่ะเนาะเอาเฮามาเริ่มต้นที่ตัวเลขของแม่เก้าก่อนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อตัวเลขเพิ่นได้มาเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สองเก้าศูนย์เก้าสองศูนย์แปดศูนย์สองหนึ่งเก้ากับสองเจ็ดนะคะอ่าแม่เก้าเราบ่ได้วงกลมมาให้นะคะ แต่ว่ามันสำคัญหมองนี่พี่น้องคะหมองเลขล่างเนี่ย เลขล่างงวดที่ผ่านมาเนี่ย แม่เก้าบอกว่าวิ่งล่างศูนย์นะคะก็เขามาเป็นสามศูนย์อีหลีพี่น้องคะคุณแม่โคราชเราก็เลยบอกว่าให้เน้นให้พ่อแม่พี่น้องเว้าสุพ่อแม่พี่น้องฟังให้เด้อว่าซั่นนะคะอ่างวดนี้นะคะ เลขล่างค่ะ วิ่งล่างศูนย์กับหนึ่งนะคะ แต่ว่าเน้นอยู่ที่ตัวเลขศูนย์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเน้นศูนย์นะคะบัดนี้นะคะมาถึงตัวเลขของพ่อแสนคำนะคะ พ่อแสนคำงวดที่ผ่านมาเขามาเป็นสามศูนย์ตรงๆนะคะ งวดนี้นะคะ พ่อแสนคำไหมาศูนย์หนึ่งสามแปดห้าศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าศูนย์หนึ่งหกเก้าสี่หนึ่งแปดแล้วก็สี่แปดนะคะ พ่อแสนคำวงอยู่ที่ตัวเลข 013 กับ 18เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ งวดนี้นะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากคุณแม่โคราชนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนของคุณแม่โคราชพร้อมนะคะสำหรับข้อมูลตัวเลขดีๆ แบบนี้ที่ได้ให้แอดได้นำฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดัง ๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ